การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2564 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใดคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมงและตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาในครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2564 นี้ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานจะโดดเด่นนะครับการงานมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอยรวมถึงความก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับในการทำงานเนี่ยในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับอะไรใหม่ๆในเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆหรือว่าโอกาสที่ดีในเรื่องงานรวมถึงได้พบกับการเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญนะครับได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่โครงงานใหม่ที่ให้คุณนั้นต้องรับผิดชอบนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับไพ่หนึ่งคทาจะพูดถึงการที่จะมีเข้ามาในเรื่องของข่าวดีที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นรอคอยจะเป็นข่าวดีที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องงานที่คุณนั้นทำอยู่นะครับรวมถึงการได้พบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานบางคนจะได้รับข้อเสนอที่ดีบางอย่างนะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆแล้วต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2564 นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับ ส่วนใครที่สมัครงานอยู่หรือว่าหางานอยู่หรือว่ารองานนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เมื่อเห็นโอกาสก็อย่าลืมที่จะคว้าไว้ หรือว่าอย่าลืมที่จะทำงานทำสิ่งต่างๆ อย่างเต็มที่นะครับ เพราะนี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในดวงชะตาการงานของคุณนั่นเองนะครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่า 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2564 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2564 ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่า 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินนะครับ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เองสามารถที่จะจัดการกับระบบการเงินของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่มีในเรื่องของปัญหาหนี้สินหรือว่าปัญหาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะจัดการกับปัญหาการเงินของตัวเองได้ดีขึ้น บางคนมีเกณฑ์ที่จะปิดหนี้ปิดสินบางส่วนได้นะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าการเงินจะเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ว่าจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีนะครับ การเงินดีไม่ใช่เฉพาะสำหรับคนค้าขายนะครับ แต่ว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าคนทั่วไปการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นด้วย เช่นกันเพียงแต่ว่ายังประมาทในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่มีเกณฑ์จะเข้ามาให้คุณนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ได้นั่นเองนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับ การเงินของคุณนั้นจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าโชคลาภเสี่ยงโชคได้ไหม เสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรครับเพียงแต่ว่าดวงการเงินที่เด่นในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้จะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากการงานของคนเกิดวันอาทิตย์หรือการมองหาช่องทางใหม่ๆการได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงานแล้วก็มีรายได้เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นผ่านเข้ามาทางช่องทางใหม่ๆที่ตัวคุณเองนั้นก็ไม่ได้คาดคิดหรือว่าไม่ได้คาดหวังมาก่อนนั่นเองนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือดวงชะตาความรักครับว่า 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะดำเนินไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นก้าวหน้าแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะยกระดับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้นะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ดีแล้วก็มีความสุขนะครับอะไรที่เคยเป็นปัญหาอะไรที่เคยเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรือว่าเป็นทัศนคติที่คิดเห็นไม่ตรงกันในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นสามารถที่จะจัดการกับความขัดแย้งได้หรือว่าปัญหาความไม่เข้าใจต่างๆก็ดูจะลงตัวมากขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับต้องบอกว่าไพ่6เหรียญจะพูดถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีหรือว่าเป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์บางอย่างหรือว่าการเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นผ่านสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้ครับ ส่วนคนโสดครับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับและในครั้งนี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยครั้งหนึ่งเลยนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ